สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยคลิปนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเพื่อนๆ เพราะตอนแรก ผมเนี่ยตัดใจจากน้อง Seele ไปแล้วนะครับ จากการที่ผมเปิดครบการันตีแรกนะครับหลุด rate ออกมาเป็นลุงเวลนะครับ รวมไปถึงผมเปิดตู้อาวุธของน้องเนี่ยไปอีก 60 roll นะครับ light cone ของน้องก็ไม่ออกนะทำให้ตอนแรกนะครับผมคิดว่าเอ้ยสำหรับตู้ Seele เนี่ยเดี๋ยวผมไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวไปรอตัวละครตัวหน้าเลยน่าจะดีกว่านะครับ แต่ <laughs> จากผลประกอบการของวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมเพิ่งเปิด gacha ของเกม7บาทไปเพื่อนๆผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยดวงผมมันโคตรมาเลย และที่สำคัญจุดเด่นของน้อง Seele นะครับ ผมคิดว่ามันสามารถเอามา combo กับลุงเวลที่ผมมีอยู่ได้เป็นอย่างดีนะ เพราะตัวของน้อง Seele เองเนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นความเร็วนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าความเร็วน้องเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ยิ่งเป็นบวกกับน้องเนี่ยเป็นสายควอนตัมนะครับ ที่เวลาเราเบรกเกาะแล้วเนี่ยมันจะสามารถหน่วง action ของศัตรูได้นะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆ จะทำให้ศัตรูติดสถานะพัวพันนะครับ ซึ่งจะสามารถหน่วง action ของศัตรูได้นะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเอา Seele มา combo กับลุงเวลเนี่ย มันน่าจะเป็น combo ที่เล่นสนุกมากนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดเพิ่มครับ นี่ครับ ผมเตรียมมาอีก 80 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าโปรโมชั่นดวงของผมเนี่ย <laughs> มันจะหมดไปหรือยังนะครับ ตอนนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้นะครับ ถ้าผมเปิดได้ 5 ดาวเนี่ย ผมจะได้ Seele แน่นอน 100% นะ เพราะรอบที่แล้วเนี่ยผมหลุดเลยไปแล้วนะครับ โอเคมา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่าเพื่อนๆ ก็วันนี้เนี่ยชิวๆครับ ไป ลุย ได้ไหม โอเค ก็หวังว่ารอบนี้เนี่ยจะดีกว่าคราวที่แล้วนะครับ เพราะคราวที่แล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลยโคตรเกลือเพื่อนๆ คือสีม่วงเนี่ย มันออกให้ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกๆ10 โลนะครับ มันให้4ดาวผมมาแค่ใบเดียวนะ บอกว่าวันนี้เนี่ยจะได้ดีขึ้นนะครับ โอเค โอเคน้องฮุกนะครับ ไป อ๋อใช่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมหาเนี่ยก็คือเปล่าเพื่อนๆ เปล่านะครับ น้องเปล่ายังไม่มีเลยศูนย์ตัวอยู่เลยนะครับ ตอนนี้นะ โอเคเรียบร้อยนะครับ10 โลแรกน้องฮุกมา1ตัวนะครับ ไป ไอดอลอนของน้องฮุกผมตอนนี้นี่ขั้น4แล้วเพื่อนๆ มาครับมาครับ เอาจริงวันนี้ผมรู้สึกได้เพื่อนๆมันต้องมาครับ ปอมปอมช่วยด้วยนะ ปอมปอมช่วยด้วยนะ ขอตัวขอตัว อันนี้อันใหม่ครับทำอะไรได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูกัน ขอตัวด้วยได้ไหมอ่ะ โอเค เปล่ามาแล้วครับ โอ้โหตัวแรกใน ID ผมเลยนะ เดี๋ยว subscribe for me นะครับใช้ได้ เดี๋ยวเปล่า <laughs> โอเคไอโดลอนนะครับโอ้โหสวยมาก โคตรสวยนะ ไปต่อครับฮึบ มา Seele ต้องมาแล้วล่ะ Seele จัง เหมือนจะยังนะครับเหมือนจะยัง ไม่เป็นไรเอา4ดาวก็ได้ครับ ขอนาตาชาฮุกเปล่านะครับผมอยากปลดไอโดลอนให้ตันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ มาไหม โอ้โหรอบนี้นิ่งรอบนี้นิ่ง โอ้โหนิ่งจัด เซอร์วอลครับ โอเคเรียบร้อยนะครับรอบนี้ได้เซอร์วอลมาตัวหนึ่งนะ ก็ไปครับฮึบ ฮึบฮึบหน่อยฮึบฮึบหน่อย มายังมาได้ยัง เหมือนจะยังครับ โอ้โหปอมปอมแจกหน่อยเถอะ ผมจะได้เก็บตั๋วไปเปิดตู้หน้านะครับไม่ใช่อะไร มา combo Seele ลุงเวล โอ้โหอย่างเงียบสิ <laughs> อย่านิ่งแบบนี้โอเคเปล่านะครับตัวที่3นะ วันนี้น้องเปล่ามารัวๆเลย เหมือนรู้ว่าผมอยากได้นะครับ มากด <laughs> ลูกเล่นหน่อยลูกเล่นฮึบ มายังมายัง ก็อันนี้รู้สึกว่าจะโลที่50แล้วนะครับ เอาจริงเกมนี้มันแบบ ออกโคตรยากอะ ยากจริงเพื่อนๆ4ดาวยังยากเลยผมรู้สึก มาหน่อย ฮึบ นาตาชาครับแม่แนทของเรานะครับ โอเคเปล่า <laughs> เดี๋ยว เปล่าเยอะจัดวันนี้ แซงนาตาชาผมไปแล้วมั้งเนี่ย มาครับโลที่60ครับฮึบ ออกได้แล้วมั้ง เฮ้ย มาโอเคมา มาดูกันว่าจะกี่ตัวครับ มาแล้ว Seele ผม โอเค <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหตัวแรกเลยนะ มีอีกไหมมีอีกไหม Seele จังออกมาอีกก็ได้นะ E1 ไปเลย E1 ไปเลย ไม่ได้โลภนะครับไม่ได้โลภ ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้โห สีดาวแถมให้หน่อยได้ไหมอะอันนึง โอเค สวยครับ ของแม่แนทเรานะครับ เรียบร้อยครับ Seele เกตโตเย้ ก็โดนไปทั้งหมด 60 โลด้วยกันนะครับ เท่ากับว่าผมได้เก็บตั๋วทองนะครับ <laughs> อีก 20 ตัวนะ ไว้เป็นทุนสำหรับตู้ต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปเปิด gacha วันนี้นะครับ จบไปที่เรียบร้อยนะ กับเกม Honkai Star Rail นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะมาเปิดหา Seele นะครับ ผมก็แนะนำครับ นี่เพื่อนๆ จะเปิดหา Seele เนี่ย เราก็ต้องมีของมาล่อน้องเขาหน่อยนะ นี่เลยครับโบรเนียตัวเป็นๆนะครับ ยืนข้างๆผมเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่ผมอัปเดตคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่เปิด gacha นะครับ ยังไงผมก็ขอเอาใจช่วยทุกคน อยากจะได้อะไรก็ได้อย่างนั้นนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。